ต้อนรับเข้าสู่ช่องคู่หูรีอานะครับ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ เรามา ผ่อนคลาย สบายๆกับบรรยากาศที่อ่างเก็บน้ำนะครับ ผมมาล่องแพกันนะครับผม วันนี้ วันเกิดน้องทิกเกอร์นะครับผมนี่คนนี้ ลูกชายของบอสนุนะครับผมก็เลยพากันมา relax เนาะนำทีมโดยลุงสู้นะครับลุงสู้ก็พาเด็กๆลงน้ำนะครับ เอมาโดดอีกแล้วเอ เอ เอ เอมาโดดอีกแล้ว แข่งกันโดดนะแข่งกันโดดน้ำ ดู ใครจะท่าสวยกว่ากัน โดดดิโดดดิ ดูวิธีการขึ้นของเอมี่นะ พร้อมยัง
เดี๋ยวเรา ไปกระโดดเรียงคิวเหมือนโดดร่มอ่ะ
มาพี่ทิกเกอร์ขึ้นมาแล้ว
เรียงเลย
ใครจะโดดก่อน ทาราโดดก่อนไหม
เอารอบนี้ใครก่อน
นี่
สนุกจังเลย
สนุกไหมใครโดดน้ำเมื่อกี้ทาราเหรอ
เอาเหรอ
เรียงคิวเรียงคิว ใครโดดก่อน อันดาโดดก่อน ไปแล้ว
ตาใครทีนี้ท่าใครเอาขมุนเฮ้ย
โอ้โห น้ำแข็งโอ้ยน้ำแข็งไปแล้ว ต่อไปใครต่อไปใคร ต่อไปทิกเกอร์เร็ว
ต่อไป
แล้วก็ไม่ได้ต้องกระโดดด้วย
เอาไป
ไป ลุงสู้ขอพิเศษหนึ่งตับ
ก็สุดไม่มีก็ต้องทำให้มันดีกว่าเดิม ได้ทีบเลย ได้ทีบเลย
โอ้โห นี่ท่าพิเศษตรงไหนเนี่ย
น้ำหน่อยละกันนะ
อันได้อีกรอบหนึ่งอันได้อีกรอบหนึ่ง ไปแล้ว เอาน้ำแข็งตามมา เอาทาราไม่ไปกับเขาอ่ะ ทาราลงไปหาลุงสู้เร็ว เว้ย
เอาปล่อยมือไปมือนึงปล่อยมือไปมือนึง ปล่อยมือไปมือนึง
เป็นไงทาราเป็นไง
เลย
น้ำแข็งอีกรอบหนึ่งน้ำแข็งบอกขออีกหนึ่งรอบ
ถ้าหนูมีชูชีพมานี่หนูตก
ขอท่าพิเศษพิเศษหน่อย ขอท่าแบบพิเศษพิเศษหน่อย
ท่าแบบไหนนะ
ฮะเอาแบบพิเศษพิเศษเลย
พิเศษพิเศษใส่ไข่ไหม
ใส่ไข่
เพิ่มน้ำข้นหวานดีกว่า
ไม่เอาใส่ซอสดีกว่า
โอเคไม่ต้องกิน
อ้าว
แล้วเวลาขึ้นมาไม่อ้าปาก
ว้าวไม่ทันไม่ทัน นี่ ตามด้วยเอมี่ โอ้ยท่าอะไรนี่ <laughs> ท่าอะไรเอ เอท่าอะไรอ่ะ นี่นะครับบรรยากาศ การล่องแพเนาะที่อำเภอภูผาม่านนะครับผมจังหวัดขอนแก่น
กระดิกขา
นะครับ บรรยากาศสวยมาก บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำก็จะมีภูเขาล้อมรอบนะครับผม นี่ ให้ดูบรรยากาศ รอบๆ บรรยากาศรอบๆ นี่ มีบริการสั่งข้าวสั่งอาหารได้ด้วยนะครับอาหารเรื่องเครื่องดื่ม มีไม่ขาดนะครับ ว้าวนี่คือเมนูที่เราสั่ง พี่เอาเสื้อชูชีพมาด้วยโอเค มา ชุดใหญ่ชุดใหญ่ นี่อาหารมาชุดใหญ่เลยนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ เราอยู่กันที่ไหนครับ
ไม่รู้จัก
<laughs>
เขาพาขับรถมาจอดแล้วก็ลงเล่นน้ำเลย ไม่รู้จักว่าที่นี้ที่ไหน
บอสพามา
แต่บรรยากาศดีครับ มีภูเขาล้อมรอบ
นี่
บรรยากาศดีตรงไหนเอาปากกามาบน
อะไรนะ
เอาเข้าไปไหนกันแล้วล่ะ
บรรยากาศดีตรงไหนเอาปากกามาวง นี่นะครับบรรยากาศ การ เล่นน้ำผ่อนคลายสนุกสนานนะครับผมนำทีมโดย ลุงสู้ของหลานๆนะครับนี่
คิดว่าจะมีผู้ประสงค์ร้าย
ก็ จัดการ หนึ่งกระบวนท่าก็
เอางี้เอาตามอายุดีกว่าใครอายุเยอะสุด ใครอายุเยอะสุด ลองลงมา ลองลงมา สรุปแล้วคนที่อายุน้อยสุดโดดก่อน อายุน้อยสุดโดดก่อนมาสิ ใครน้อยสุดน้ำแข็งก่อนมา เอาเรียงแถวเรียงแถวเรียงแถวอายุน้อยสุดแล้วให้สัญญาณค่อยโดดนะครับอันนี้อายุน้อยสุดคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่โอเค
ได้เลข3แล้วฮะ
โอเคก็
ไปไป
ที่เอ็ดท่าได้เต็มที่มาไป ไป
นี่
ไป
ไป ไป หมุนตัวด้วยหมุนตัวด้วย
โอ้ย
ไปกันหมดแล้ว <coughs> นะ สนุกสนานนะครับวันหยุดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคู่หูรีอาด้วยนะครับขอบคุณครับ